ขออนุญาตทักทายคนที่ฟังออนไลน์อยู่ในเวลานี้ด้วยนะคะ indy.onair.1 ค่ะ
อินดี้โซไซตี้เสนอข่าวท้องถิ่นสังคมและข่าวธุรกิจโดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยค่ะ กระทรวงคมนาคมเตรียมพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ด้วยท่าอากาศยานทั้ง 6 แห่งของประเทศนะคะ พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ โดยมีการประมาณการเที่ยวบินและผู้โดยสารระหว่าง 11-17 เมษายนจะมีเที่ยวบินในประเทศจำนวนถึง 267,603 เที่ยวบินเพิ่มขึ้นประมาณ 9.1% เที่ยวบินภายในประเทศมีจำนวนนะคะขออภัยค่ะ เที่ยวบินระหว่างประเทศ 267,603 เที่ยวบินในประเทศประมาณ 213,792 เที่ยวบิน เพิ่มขึ้น 22.7% นะคะ ทั้งนี้นะคะสนามบินทุกแห่งก็จะพร้อมนะคะให้กับพร้อมที่จะต้อนรับพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางกลับมานะคะภูมิลำเนาขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะมีความสุขกับการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยนี้นะคะมาถึงข่าวที่2เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะคะของพวกเรานะคะ5จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะเมื่อครม.อนุมัติปรับเพิ่มค่าตอบแทนครูและค่าบริหารจัดการของโรงเรียนเอกชนในระบบและนอกระบบนะคะที่สอนศาสนาอิสลามนะคะโดยปรับเพิ่มอัตราค่าตอบแทนครูสอนศาสนานะคะจากปัจจุบัน 3,000 บาทต่อคนต่อเดือนเป็น 3,500 บาทค่ะโต๊ะครูหรือผู้ช่วยโต๊ะครูนะคะจาก 2,000 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นโต๊ะครู 4,000 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะครูสอนศาสนาโรงเรียนเอกชนจากปัจจุบัน 2,000 บาทต่อคนต่อเดือนเป็น 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนค่ะส่วนครูสอนศาสนาในโรงเรียนเอกชนนอกระบบที่สอนศาสนาอิสลามอย่างเดียวปัจจุบัน 2,000 บาทต่อคนต่อเดือนเป็น 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็จะจัดนะคะ มอบให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ สตูลและสงขลาเฉพาะจะนะเทพานาทวีและสะบ้าย้อย ซึ่งเป็นมาตรการเร่งด่วนที่จะเสริมสร้างความมั่นคง ในเขตพื้นที่ดังกล่าวให้เกิดสันติสุขและมีสมานฉันท์ค่ะ เราจะปิดท้าย Indie Society ด้วยอีกหนึ่งข่าวท้องถิ่นนะคะ เทศกาลสงกรานต์ปีนี้หาดใหญ่จะชุ่มฉ่ำและร้อนเป็นไฟเตรียมตัวให้พร้อมมาเติมสุขเต็มศาสตร์กับเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งปีนั่นคือหาดใหญ่ Midnight สงกรานต์ 2025 เขย่าความมันเพิ่มองศาความสุขสนุกทุกพื้นที่กับทัพดีเจและศิลปินสุดปังไม่ว่าจะเป็นมัสเกตเทียและเย็นเต็ดรวมถึงเหล่าดีเจชื่อดังระดับโลกที่จะให้คุณสนุกชุ่มฉ่ำทั้งวันกับปาร์ตี้โฟมกิจกรรมนะคะ Midnight สงกรานต์หาดใหญ่จะมีขึ้นระหว่าง 12 ถึง 13 เมษายนนี้ณใจกลางเมืองหาดใหญ่ค่ะและนี่เป็นข้อมูลข่าวสารที่หยิบมานำเสนอให้คนฟังได้ฟังกันในเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้น3ห้องนอน3ห้องน้ำถนนกว้าง20เมตรเหลือ3หลังสุดท้ายค่ะมีข้อเสนอด้วยนะคะใครฟังอยู่ในเวลานี้รับข้อเสนอราคาพิเศษติดต่อ 081-698-9509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้ค่ะ
ร่วมสนับสนุนอินดี้โซไซตี้โดยโครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลา
อีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของบ้านสวยบนทำเลทอง โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาทาวน์โฮม2ชั้นสไตล์ tropical พื้นที่กว้างขวาง 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดี ร่มรื่นด้วยบรรยากาศที่เงียบสงบห่างสายน้ำจากคลองวง บ้านสร้างเสร็จพร้อมอยู่ เหลือเพียง 3 หลังสุดท้าย รับข้อเสนอราคาและเงื่อนไขสุดพิเศษ
สนใจติดต่อได้ที่ 0816989509 โครงการบ้านวังหงส์พุทธมณฑลสงขลาความสมบูรณ์แบบที่คุณเป็นเจ้าของได้
สนใจลงโฆษณาในรายการโทร 074 243 444 081 957 6644